สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีจี้ Wish ยี่สิบสาม ค่ะ
ชมพูวิชนิตรีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Herb Basics สาขาโรบินสันแอร์พอร์ตนะคะ ครั้งก่อนนะคะ น้องน้ำกับน้องอนนาเนี่ยก็ได้มาซื้อของร้านนี้ได้ของไปมากมายเลย ซึ่งวันนี้นะคะจี้กับชมพูก็จะมาซื้อของขวัญปีใหม่กัน จะเป็นอะไรนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะไปเลยมาชมพูแล้วเข้าไปดีกว่าไป
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไง Herb Basics Shortbread Cookie กลิ่นหอมเต็มคำช็อกโกแลตพรีเมียมรู้ไหมคะพิเศษสุดๆเลย
กลิ่นหอมเต็มคำช็อกโกแลตพรีเมียม
นอกจากตัวคุกกี้จะกรุบกรอบหอมกลิ่นเนยแล้ว เขายัง dip ช็อกโกแลตพรีเมียมรสชาติต่างๆด้วยอีกนะ
ว้าว ใช่แล้วค่ะ เขามีถึงสี่รสชาติเลยนะคะ แล้วที่ชมพูถือเนี่ยก็จะมีรสกุหลาบแล้วก็รสชาเขียวค่ะ
ของจี้นะคะก็จะเป็นรสมะม่วงกับลาเวนเดอร์ค่ะ ตอนนี้รู้สึกอยากชิมแล้วอ่ะชมพู เราไปคิดตังค์กันเลยเนาะ
ไปกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนลองชิมกันนั่นเอง รสที่จี้อยากลองรสแรกนะคะ ก็จะเป็นรสที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือรสมะม่วงค่ะ
มันใหญ่ไปนะคะพี่จี้
อ่ะ กัดกันเดี๋ยวพี่ช่วยกิน
อืม
อืมหอมมากเลยเนาะ
กลิ่นมะม่วงชัดมากๆเลยค่ะ
ถ้าใครเป็นสายมะม่วงนะคะที่ว่าเนี่ยต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนเลยอ่ะอีกรสหนึ่งอ่ะเป็นรสที่พี่ชอบมากๆ เราก็จะมาลองรสชาเขียวเป็นรสต่อไปนะคะ โอ๊ยน่ารักมาก มาอึ๊บอืม
หอมชาเขียวมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่เป็นช็อกโกแลตรสชาติชาเขียวเนาะตัวช็อกโกแลตที่เคลือบชาเขียวเนี่ยแบบหอมหวานมันมากเลยค่ะชมพู่อยากลองอะไรรสต่อไปหรือเปล่าคะ
กุหลาบค่ะ
กุหลาบ เอ้ย
อุ้ยสีน่ารักมากเลย
ไม่เคยกินอะไรที่เป็นกุหลาบเหมือนกัน
อืม
อ๋อนะก็มันเป็นความกุหลาบจริงๆเนาะตอนแรกอ่ะเพราะว่าเราจะคิดว่าพวกดอกไม้เนี่ยน่าจะเป็นพวกแบบกลิ่นอโรมาหรือว่ากลิ่นที่เป็นน้ำหอมมากกว่ากลายเป็นว่ามาอยู่ในขนมก็น่าสนใจว่ารสชาติดีมากๆเลยค่ะรสชาติสุดท้ายละคุยกันมาตั้งนานแล้วค่ะว่าอยากจะลองลาเวนเดอร์มากๆเลยเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเนาะโอ้ยชิ้นใหญ่อ่ะ
อืม
นี่นะสีจะออกม่วงๆอย่างนี้เหมือนลาเวนเดอร์จริงๆเลยอืมอืมอืม
อืม
เป็นรสชาติที่ไม่เคยลองทานเหมือนกันค่ะ รสชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้ลองชิมกันเยอะๆ วันนี้นะคะเราก็ลองกินไปสี่รสเลยทีเดียว อยากบอกว่าไม่พอจริงๆค่ะชมพู อร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่จี้
ฉะนั้นพี่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว พี่ว่าจะเหมาหมดเลยละกัน มา พี่คะเอาหมดถาดนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็อิ่มฟินกันสุดๆไปเลยเนาะชมพู
ใช่ค่ะพี่จี้
แถมยังสบายกระเป๋าไปอีกด้วยนะ เพราะว่า หนึ่ง กล่องราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาท สอง กล่อง หนึ่งร้อย บาท และ ห้า กล่องราคาเพียง สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามที่ร้าน Herb Basics ทุกสาขาเลยค่ะ แต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าตามเทศกาลเท่านั้นค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็ขอตัวไปฟินต่อกับ Herb Basics Shortbread Cookie กันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย